ฉันชื่อลัดดาค่ะอายุของฉันได้สาปีแล้วฉันก็เป็นสาวใหญ่อยู่เหมือนกันแต่ฉันยังไม่อยากที่จะแต่งงานเพราะฉันเห็นพ่อกับแม่ของฉันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆจนฉันไม่อยากจะมีความรักวันนี้ฉันเลิกงานกลับมาแล้วพ่อกับแม่บอกกับฉันว่าน้องชายต่างบรรดาของฉัน เขาจะมาเที่ยวที่บ้านของเราฉันเองก็ไม่รู้จักน้องชายที่ว่านี้หรอกแต่พ่อแม่ของฉันบอกว่าวันนี้ท่านไม่ได้อยู่ท่านจะออกไปทำธุระให้ฉันดูแลน้องชายด้วยฉันรับปากท่านก่อนที่จะกลับถึงบ้านฉันก็เลยแวะซื้อของเพื่อจะมาทำกับข้าวให้กับน้องชายของฉันได้ทานกัน แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องชายของฉันนั้นเขาชอบทานอะไรฉันก็ซื้อติดไม้ติดมือไปอยางนั้นแหละเผื่อว่าเขาจะชอบฉันไม่อยากจะขายหน้าพ่อแม่ของฉันเมื่อฉันเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วสักพักหนึ่งเสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอดพ่อกับแม่ของฉันออกไปทำธุระแล้วคงจะเป็นน้องชายฉันนั่นละมัง้ง ฉันเดินออกมาต้อนรับเขาเขาถือกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็เดินมาหาฉันทันทีพวกกับแม่ของฉันคงจะบอกน้องชายของฉันไปแล้วล่ะว่าฉันจะเป็นคนต้อนรับเขาเอ,อ่อวัสดีครับพี่รัตด,ดาหรือเปล่าครับใช่จ้าแล้วนี่เธอคือบาสใช่ไหมใช่ครับลุงกับป้า งโงทรบอกพี่ระดาไปแล้วใช่ไหมว่าผมจะมาพักที่นี่ใช่จ้าพ่อกับแม่บอกพี่ไปแล้วปะ่ะเข้าบ้านกันเถอะเอากระเป๋ามาสะใบใหญ่เลยจะมาอยู่สักกี่วันละเนี่ยรตดาถามน้องชายของเขาออกไปผมคิดว่าจะมาพักเป็นเดือนเลยครับพี่จะรบกวนพวกพี่ไปหรือเปล่านะไม่หรอกจ้าบ้านพี่ก็อยู่กันแค่นี้เอง ไม่รบกวนอะไรเลยพี่ยิ่งไม่มีเพื่อนอยู่อ้าวหรอครับงั้นก็พอดีเลยผมก็อยากมาหางานทํานะเหรอที่บริษัทของพี่นะเขารับคนงานหรือเปล่าอ๋อพี่ยังไม่ได้เช็คดูเลยจ้าเดี๋ยวขอให้พี่เช็กดูก่อนนะเดี๋ยวพี่จะบอกเธออีกทีโอเคครับพี่บา ก็คงจะอ่อนกวลัดดาไม่กี่ปีหรอกเขาเรียนจบแล้วเขาอยากมาหางานทำรัดดาเองก็รู้เออบาสเอากระเป๋าไปเก็บในห้องเธอเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้ทานมาเหนื่อยๆอ,อาบน้ำอาบท่าก่อนนะค่อยออกมาทานข้าวครับพี่รัดดาเดี๋ยวผมอาบน้ำเสร็จผมออกมาช่วยนะครับไม่เป็นไรหรอก พี่ทำคนเดียวได้แล้วลุงกับป้าจะกลับเมื่อไหร่ล่ะครับเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีพ่อกับแม่น่ะไปจนเที่ยงคืนน่นแหละกว่าธุระของท่านจะเสร็จธุระอะไรของท่านเลือครับพี่รด,ดาถึงได้ไปกลางคืนธุระของท่านก็คือออกไปสั่งสรรคกับเพื่อนๆไงละ่ะพ่อกับแม่ของพี่น่ะายโซจะตายอ้าวเลรอครับพี่ ผมก็นึกว่าท่านไปทำงานซะอีกทำงานอะไรกันล่ะอายุกระปุนนี้แล้วพี่ก็อยากให้ท่านไปมีความสุขไม่อยากอยกให้ท่านซีเรียสอะไรที่ท่านชอบก็ปล่อยท่านทำไปเดี๋ยวพอแก่ไปกว่านี้ก็จะไปไหนไม่ได้มาดหัวเลาะแล้วก็บอกกับรัดดาว่าพี่นี่จใจดีจริงๆเลยนะครับ เอองั้นผมไปอาบน้ําก่อนนะจะได้ออกมาช่วยพี่จ้ะไปเถอะจากนั้นลาจาก็เดินเข้าครัวไปเธอหยิบทํากับข้าวหยิบน้นหยิบนี่เธอเองชอบทํากับข้าวอยู่แล้วเพราะพ่อแม่ของเธอนั้นไม่ค่อยจะได้ใส่ใจเธอหรอกในอีกอย่างเธอก็อายุตั้งสามสิบแล้วทำอะไรเป็นทุกอย่างเพื่อนเพื่อนของลาตานั้น ต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้วบางคนก็มีลูกก็เหลือแต่ลัตด,ดานี่แหละเพื่อนๆบอกว่ารัด,ดาเป็นคนเลือกมากแต่ไม่จริงหรอกบางครั้งเธออกเองก็อยากมีเพื่อนมาไว้แก้งเหงาอยู่เหมือนกันแต่เนื้อคู่ของรัด,ดาก็ยังคงไม่เกิดมั่งเธอนึกในใจ ทักับข้าวไปก็สนุกกันไปอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกันเมื่อน้องชายลูกชายของนาของเธอมาพักที่นี่เธอเองก็จะได้มีเพื่อนทานข้าวไงล่ะพ่อพ่อแม่ของเธอนั้นไม่ค่อยจะได้ทานข้าวพร้อมรดาสักเท่าไรหร่หรอกและอีกอย่างรดาเองก็ไม่ชอบนั่งทานข้าวกับพ่อแม่พ่อพ่อกับแม่ บางครั้งก็พูดจาไม่ลงรอยกันแต่ก็ออกไปทํำทุระด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆรัตด,ดาเองก็ง,งงอยู่เหมือนกันแต่ก็ช่างเถอะความสุขของท่านท่านอยากทําอะไรก็ทําไปส่วนเธอเองถึงจะอยู่คนเดียวแบบนี้แต่พ่อแม่ของลัตด,ดานั้นก็ให้รัตด,ดาเป็นอิสระ ไม่กักขังวงเหนียวอยากจะทำงานก็ไปอยากหยุดก็หยุดรัตด,ดาเองก็พอใจในสิ่งนี้สักพักหนึ่งบารสก็เดินออกมาหารัตด,ดาเขาเดินตรงไปที่ครัวเออพี่รัตด,ดาครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับอ้าวบารสอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วครับพี่ถ้างั้นพี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วละ มาช่วยยกก็แล้วกันนะได้ครับพี่จากนั้นทั้งสองคนก็พากันยกกับข้าวไปตั้งที่โต๊ะแล้วก็ไปนั่งทานด้วยกันพี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำถูกปากบ้านหรือเปล่านะไม่เป็นไรครับพี่ผมคนกินง,ง่ายแค่พี่ทำให้ผมทานผมก็พอใจแล้วละ่ะผมสิไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยแหม ก็เธอเป็นแขกนี่แขกอะไรกันครับคนเราอยู่บ้านท่านจะนิ่งดูดายได้ยังไงกันแค่ลุงกับป้าและพี่รด,ดาให้ที่พักผมก็เป็นพักคุณแล้วลระครับเอาละเอาละทานข้าวเธอพี่หิวแล้วครับผมทานเยอะๆนะกับข้าวมีเยอะอยู่ผลไม้ก็มีนะ จากนั้นทั้งสองก็นั่งทานข้าวด้วยกันบาสถามรัตาว่ารัตาไม่ได้ทานข้าวกับพ่อแม่ทุกวันเลยรัตดาบอกบาสว่าไม่ได้ทานเลยเพราะเธอกลับบ้านก็เย็นแล้วพ่อแม่เขาทานไปก่อนหน้านั้นและรัตาเองก็ชอบทำกับข้าวกินเองไม่ให้แม่ทำเผื่อ มาร์ตก็เลยบอกกับรัตดาว่าพี่นี่อิสระดีจริงๆนะครับผมชอบแบบพี่จริงๆผมอยู่ที่บ้านนะ่ะไม่เป็นอิสระเลยพวกกับแม่ก็คอยจ้องไม่ว่าผมจะไปไหนก็จะผมออกไปเที่ยวอ้าวแล้วบ้านออกไปเที่ยวหรือเปล่าล่ะผมก็ไปบ้างแหละครับพี่ไปหาพวกเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่ได้ทะเลสลหายนะ ผมรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเหรอแล้วนี่เรียนจบแล้วใช่ไหมใช่ครับว่าแต่พรุ่งนี้พี่ถามงานให้ผมหน่อยนะถ้าผมได้งานผมก็จะไม่กลับถ้าผมยังไม่ได้งานผมก็จะกลับบ้านไปก่อนได้จ้า แล้วเธอถนัดทำอะไรล่ะผมทำได้ทุกอย่างแหละผมไม่เกี่ยงงานหรอกโอเคจ้าถ้างั้นก็ไม่ยากเลยเดี๋ยวพี่จะถามหัวหน้าให้ขอบคุณครับพี่รัตด,ดาเออพี่รัตด,ดาครับผมสงสัยว่าพี่นะอายุตั้งสาสิบแล้วแต่ผมไม่ได้ว่าพี่แก่นะครับพี่ยังสาวยังสวย นัาตายิ้มแล้วจะถามอะไรพี่ล่ะพี่มีแฟนหรือ,อยังล่ะครับอ๋อยังหรอกจ้าพี่น่ะยังไม่มีแฟนหรอกจริงเหรอครับคนหน้าตาสวยๆอย่างพี่อยู่เป็นโสดได้ยังไงกันแหมบาทก็ยอพี่เกินไปพี่น่ะ อยู่แบบนี้พี่ว่าสบายใจกว่าแล้วพี่ไม่เหงาเหรอครับขนาดบาสอายุเท่านี้บาสยังอยากจะมีแฟนเลยอ้าวแล้วบาสยังไม่มีแฟนเหรอยังหรอกครับบาสกำลังหาอยู่บาสพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้กับรัตด,ดารัตด,ดายิ้มเขินเขินเมื่อบาสจ้องสบตาเธอ บาสอายุน้อยกว่าเธอประมาณสองสามปีแต่ที่สำคัญนั้นเธอกับบาสเป็นญาติกันเออพี่รดาครับถ้าผมได้งานผมไปทำงานกับพี่เราสองคนนะ่ะอย่าบอกคนอื่นว่าเป็นญาติกันนะครับทำไมล่ะบาสเธอไม่อยากเป็นญาติกับพี่เหรอเปล่านะครับพี่รดา ผมก็แก่หมายถึงว่าให้คนอื่นมองว่าเราเป็นแฟนกันดีกว่ารดาตกใจทำไมบาสถึงพูดแบบนี้ล่ะเราเป็นญาติกันนะเออพี่รดาครับอย่าเข้าใจผมผิดนะที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะว่าถ้าคนอื่นมองเราสองคนว่าเป็นเพื่อนกันพี่รดาก็จะปลอดภัยนะครับ คนอื่นก็ไม่กล้ามาตอแยถ้าพี่ระด,ดาไม่ชอบพี่ระด,ดาว่าดีไหมเอ้ก็ดีเหมือนกันนะให้เธอเป็นบริการให้กับพี่พี่ก็เบื่อพวกหนุ่มๆอยู่เหมือนกันแหละชอบมาแซวพี่มากีบมาตือ้อพี่ชอบอยู่แบบนี้ดีกว่ามันสบายใจดีนั่นแหละผมถึงยกเหตุผลนี้มาอ้างไงล่ะ โอเคได้เลยแล้วพรุ่งนี้พี่จะถามงานให้นะครับขอบคุณพี่ระดามากๆที่ช่วยผมแต่พี่คิดว่าคนไม่เลือกงานอย่างเธอนะรูปร่างคนแบบนี้พี่คิดว่าได้งานแน่ชัวรเหรอผมก็อยากได้งานนะผมไม่อยากกลับไปอยู่บ้านหรอก พ่อแม่ของผมน่ะบังคับผมแต่ถ้าผมอยู่ที่นี่ไม่มีคนบังคับผมผมก็สบายใจเหรอเอองั้นตอนนี้มันก็ดึกแล้วเราแยกแกะกันไปนอนเถอะจะสี่ทุ่มแล้วเนี่ยลุงป้ายังไม่กลับเหรคอคบพี่รด,ดายังหลอกมั้งถ้ากลับก็เห็นแล้วสิ คงจะเป็นเที่ยงคืนนุ่นแหละผมยังไม่ง่วงเลยครับพี่รดาพี่นั่งคุยเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมเราจะลงกับป้ามาก่อนค่อยเข้านอนกันนะนะครับพี่รดาบาทผพูดเสียงออดอ้อ,อนจนทำให้ระดานั้นใจอ่อนจริงๆแล้วเธอไม่เคยเจอน้ําเสียงผู้ชายออดอ้อนเธอแบบนี้เลยถึงบาทจะเป็นญาติของเธอก็อตาม แต่เธอกับเขาก็ไม่ได้สนิทสนมกันมาก่อนญาติกันก็มีสิทธิ์คบกันได้รัตนานึกในใจส่วนบานนั้นเขามีความรู้สึกว่าพราะเขาเห็นรัตนาแล้วเขาก็รู้สึกพอใจรัตนาอยู่เหมือนกันแต่ก็ติดตรงที่ว่าพวกเขาเป็นญาติกันนั่นแหละเรื่องอายุนั้นมันไม่สําคัญอยู่แล้ว มารนึกในใจเออพิรดาครับผมขอแลกลายพิรดาหน่อยสิเผื่อมีอะไรผมจะได้ไลายไปถามได้สิจ๊ะรัดาเยื่นมโทรศัพท์ให้กับบาร์ทมาร์ก็เลยแอดไลน์ทั้งสองก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันมาร์ทนั่งอยู่ที่ตรงนั้นแต่เขาก็ส่งสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจให้กับรัตดา ลด,ดาเองก็รู้สึกเขินมากที่จู่ๆก็มีชายนมส่งลูกหัวใจให้กับเธอเธอก็เลยส่งตอบพวกเขาทั้งสองเล่นกันอย่างสนุกสนานจนลืมไปว่านี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วแต่พ่อแม่ของละด,ดาก็ยังไม่กลับมาอีกเอ๊พี่ครับลุงกลับป้านี่จะเที่ยงคืนแล้วนะยังไม่กลับมาอีกนั่นน่ะสิ เดี๋ยวพี่โทรถามก่อนนะพี่ก็ง่วงแล้วละได้ครับพี่จากนั้นลัดดาก็โทรถามพ่อกับแม่ของเธอพ่อกับแม่บอกว่าคืนนี้ท่านจะกลับประมาณตีสามให้ลัดดากับบาทสไปนอนก่อนได้เลยไม่ต้องรอพวกท่านลัดดาก็เลยบอกกับบาสว่ารัดดาจะเข้านอนแล้วแต่บาสก็ยังอยากจะให้รัตดา นั่งอยู่กับเขาต่อพี่รดาครับผมว่าพี่อย่าเพื่อนเข้านอนได้ไหมผมอยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อนผมนะอ้าวพรุ่งนี้พี่จะไปทำงานนะเดี๋ยวก็ตื่นสายหรอกอยากได้หรือเปล่าละงานนาะรดาถามน้องชายออกไปด้วยรอยยิ้มผมก็อยากได้งานนะครับแต่ผมก็อยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไม่ได้หรอกจ้า เธอก็เข้านอนได้แล้วไปไปโตเป็นหนุ่มแล้วยังจะมาออดอ้อนพี่อีกโอเคครับคนสวยของผมบาทลืมตัวไปกล่าวคำนั้นออกไปนัดดาเองก็เขินอยู่เหมือนกันแต่เธอก็แกล้งไม่ได้ยินจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ปากันแยกย้ายเข้าห้องนอนไปพอเข้าไปถึงในห้องแล้วมาทก็ส่งสติ๊กเกอร์ให้กับนัดดาอีก เป็นสติกเกอร,รูปคนนอนแล้วก็เขียนด้วยว่าฝันดีนะครับและตาเองก็ตอบลายเข้าไปจ้าส่วนบารสก็ตอบกลับมาอีกว่าฝันถึงผมบ้างนะครับพี่สาวคนสวยและาตาแอบยิ้มอยู่ในใจคนเดียวเธอก็เลยตอบเข้าไปว่าตกลงจ้า จากนั้นรัตด,ดาก็เลยนอนและก็ปิดโทรศัพท์เอาไว้เพราะเธอคิดว่าถ้าจะตอบปลายกลับไปกลับมาอย่างนี้คงจะไม่ได้นอนหรอกรัตนานอนอมยิ้มอยู่คนเดียวเธอไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไงกับน้องชายคนนี้เธอมีความรู้สึกว่าเหมือนเธอชอบเขาบ้านเองก็เช่นกัน เขาหลงรักรัตดาพี่สาวของเขาไปแล้วจากนั้นทั้งสองก็เผลอนอนหลับไปลุงเช้ารัตดาตื่นไปทำงานส่วนบาสก็ยังคงนอนหลับอยู่โดยไม่ได้เห็นรัตดาไปทำงานเลยรัดดาไปถามงานให้กับบาสจนได้งานเป็นที่เรียบร้อยเช้าของวันใหม่รัดดากับบารสนั่งรถออกไปด้วยกันบาทสเป็นคนขับรถให้กับรัตดา ทั้งสองก็ทำตัวตามที่ตกลงกันเอาไว้แก้งทำเป็นแฟนกันแต่จริงๆแล้วมันก็ทำได้ไม่ยากหรอกเพราะทั้งสองนั้นตางก,ก็มีใจให้กันและกันอยู่แล้วเพื่อนที่ทำงานต่างก็แซวว่ารดามีแฟนหนุ่มรุ่นน้องหล่อซะด้วยเป็นคนงานใหม่ land, รดา<ๆ>ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยหลังจากเลิกงาน พวกเขาทั้งสองก็นั่งรถกลับมาบ้านพร้อมกันพอกับแม่ของรัดดาออกไปทำธุระเหมือนเคยบาสอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเขาออกมาหารัดดาข้างนอกที่นั่งรอเขาอยู่รัดดาอาบน้ำเสร็จแล้วเสร็จก่อนบาสอีกพี่รั d ดดครับพี่รั d ดดาอาบน้ำแล้วเหรอใช่จะ้ะเออทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างล่ะบาสด ก็ดีนะครับว่าแต่พี่นะ่ะมีเพื่อนถามหรือเปล่าล่ะที่เราทำตัวเป็นแฟนกันก็มีบ้างนะแต่พี่ก็ี้เกียดปฏิเสธช่างพวกเขาเธอแต่พี่ครับผมคิดว่าผมนะ่ะไม่อยากจะแกล้งทำเป็นแฟนพี่เลยเอา้าวทำไมล่ะไหนบอกว่าอยากทำไง แต่ผมอยากจะเป็นแฟนพี่กิงๆครับลัตดาเขินจนหน้าแดงมาทพูดอะไรออกมานะ่ะเราเป็นญาติกันนะพี่ครับญาติกันรักกันก็มีถมเถเราไม่ใช่พี่น้องที่แท้จริงซะหน่อยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันพอพูดจบมาดก็หล้มหัวลงนอนตรงตักของลตัตดาเอ้าบาททำไมทำแบบนี้ล่ะ ก็ผมชอบพี่นี่ครับพอพูดจบบาร์สก็เอามือโน้มคอของรัตดาก้มลงไปหาเขาที่นอนบนตักเธออยู่ตรงนั้นรัตดาเองก็เคินไปกับบาสเธอหักข้ามใจตัวเองไม่ได้แล้วเพราะเธอเองก็แอบรักบาสอยู่เหมือนกันพี่ครับผมรู้นะว่าพี่ก็พอใจผมอยู่อะไรกัน พี่บอกเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าพี่ชอบเธอนะผมมองตาพี่ผมก็รู้แล้วล่ะครับพี่เราสองคนนะมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะเล่นอะไรกันละบารสพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยถ้าพี่ไม่รู้พี่ก็อยู่เฉยๆเธอหลับตาเอาไว้ลัดดาหลับตาตามที่บาทบอกเขาหอมไปที่แก้มของลัดดา นัด,ดาลืมตาขึ้นเธอยิ้ไให้กับเขาพี่ครับผมชอบพี่นะนัตด,ดาก็เลยบอกกับบาร์ตไปว่าพี่ก็ชอบบาร์ตจ้าถ้างั้นเราจะไปรออะไรกันล่ะครับอยู่ที่นี่ก็มีแค่เราสองคนเท่านั้นผมจะทำให้พี่มีความสุข ลดดาหลับตาพิมพ์อยู่ในอ้อมกอดของเขาทั้งสองต่างก็มองตารู้ใจกันแล้วมันติมไม่ยากนักที่ทั้งสองจะร่วมมือร่วมใจกันความสุขความรักมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันก็ตาม